ว่าบ่ฮู้ว่ารู้แต่ว่าบ่แซ่บ
วิดีโอติ
วิดีโอ
<laughs>
โอ้จักฮอดผักอีตู่จำไม่ได้
อันนี้คือเจ้า อั่นเพาะเองตินี่
เอาให้ตู้ด้วยกัน
แม่น
ปัดโธ่
ทำเองเหรอจ๊ะ
ป๊าด เจ้ามาอยู่จักปีแล้วก่อนนาง
บ้านเนี่ยเหรอ
อือ
เดือนหน้าก็จะสามปีแล้ว
จั่งว่าพี่ว่าประมาณสามสี่ปีนี่ล่ะ
อ่าฮะแต่ว่าต้นนี้เขาเจ้าปลูกไว้
อืม บ่
ยี่สิบปีที่เราเลยนี่
แม่มันนี่อะโวคาโดเดะซั้น
อ่านเพิ่นมา อะโวคาโดเหมือนกันเจ้าของบ้านเก่าเพิ่นปลูกไว้
อะโวคาโด อือ อือ
เพิ่นมาอัน
ต้นบักหว้าพี่น้อง
ปลูกมายี่สิบปีมันบ่ออกหน่วย
ที่บอกปลูกมา
อืม
จากเทื่อพะนะพอหนูใหญ่มาปุ๊บออกปั๊บ
เออ
นวลปั๊บเลยเนาะได้กินปุ๊บ
แม่นตั่วเขา
ได้กินปุ๊บ
ผู้กินเนาะ <laughs> ผู้กินเป็นเขาก็ออกให้
มัน
คนอินเดียเด้เพิ่นเป็นเจ้าของบ้าน
นาน
คนอินเดียแห่งกินเป็นตัวพินิจ
เก่าอ่ะ
อาบ้านร่มรื่นหลายพี่น้อง
เอออันนี้ อันนี้หนูมีกระชายนะ แต่ว่ามัน เอ้ยกระชายเอาไหม
อุ้ยกระชายอะไรอ่ะ
ตอนนี้หนูจะถอนให้
แม่นน้ำขนมจีน
คอยคิดฮอดแต่ขมิ้นไหมคอยลืม
คือมินมันมี
กระชายบ่เนี่ย
อ่ามันหนาวหมด
อุ้ยพี่นิดนะคะ
เอา
เออเอาเอาไปเอามา
เอาใส่นำอ้ายจอยให้นำกันนั่นล่ะ
อืม
อืม
ถอนกินถอนอันชันก็มีนะ
แต่ว่าใบอ่อนแรง ใบยัง
ไม่ต้องตัด
อืม กระชายหยังกระชายดำบ่
ต้องตัดอันนี้ บอกหูว่าแมน
เออทำนะ
อืม โอ้ เพิ่นเอาเวลาใดน้อ เพิ่นคือมีลูกน้อยอยู่ <chuckles>
เอาเลยเอาเวลาใดมาปลูก
บัดเจ้าของบ่มีลูกคือบ่ปลูกหยังจักอย่าง
เวลาลูกนอนเด้พี่
ป๊าด
เออ เธอสิไปขุดหยังบาด
อุดอันนั้นเด้ดอกอัญชัน
ตามไปอะ
เอาไปเอาไปอัญชันเลยจะ
ให้
อะไส
ไปปลูกอัญชัน
มีหนามบ่สูเหยียบไปนี่ <chuckles>
อยากได้กะเพรามีปลูกไหมอยากได้กะเพราไหม
ใบบัวบก
อู้พินิจน่ะคอยย่างคอยบ่
<chuckles> หยังก็เอาตั่วอีหล่า
ย่าง
เอานี่ยกกระถาง
ไปย่างแบบว่า
มันสิยกให้ทั้งกระถางปานนั้น อืม
อันนี้เขาเจ้าเอิญพริกขี้นกนะไหม
อืม
มัน
เผ็ดบ่
โหเผ็ดนะกินก็อร่อยดีอยู่
เผ็ด อืม
เนี่ยปกติพี่จะปลูกพริกเนี้ยไว้แจก
ติ
เฮ็ดพริก
เขา
อ๋อพริก
พริกนี่แหละ
ขี้นก
พริกขี้พริก
เออ
กะเหรี่ยง
ชี้ฟ้า
คือหน่วยบักเขือ
ใช่เออตอนนี้ขายสิบพันแล้ว
ถ้าหนูมีเยอะแล้วอ่ะ
<laughs> คือหน่วยบักเขืออันนั้นม่วงน่ะแหมพี่นิด
พี่ไม่ปลูกแล้วเดี๋ยวนี้แต่ก่อนอู้จะปลูกหลายหลาย
อือ
เอออีตัวมันตายกันย้อน
ออนซอนบ่พี่น้องเอ๊ย นี่เบิ่งกะเพราดูน่ะ
มัน
อืม
เนี่ย
เนี่ยเอาไปเลย
เนาะ
เออได้เป็น
พี่ดูกะเพรา มันมีแต่กะเพราพี่เห็นไหมเนี่ยมันร่วงเต็มเต็มอยู่
ได้ได้ได้ เดี๋ยวไปแบ่งกัน
เนาะเม็ดมันร่วง
ใช่มันมีกะเพราม่วงกะเพราอันนี้เนาะ
ไปหว่านซื่อซื่อมันก็ขึ้นแล้วแม่นบ่
บ่หว่านดอกพี่มันเหี่ยลงนี่ก็ค่ะ
เออ มันเหียมันก็คืน
ติ
เออ
แม่นอยู่บ้านนู้นนั่นเฮียลงก็ขึ้น
เออ
กะเพรา
นี่อันนี้แบบมะเขือเทศสีดามะเขือเทศบ้านเขาอ่ะ
โอ้เอาไว้ถ้าเฮ็ดพันธุ์
อืม
เอาไหมมะเขือเทศบ้านเราอ่ะ
เอาถ้าทำพันธุ์
เอาไว้ทำพันธุ์โลดติ
ไม่หนูมีเยอะแล้ว
เลยเออเอามาทำ
เอาเอาก็ซั้น
เอาเอาเอาทุกอย่างปฏิเสธ
อ๋อ <chuckles>
ไม่ไม่
เอาเอาก็ซั้น
คนมาบ้านติดบ้านนี่
อืม
นะคะดู
โอ้ยบ้านพี่มันมีหมองปลูก
เนาะหา
เออ
หาหม้องปลูกยาก
เดี๋ยวค่อยต้องเอาตรงนั้น
เธอสิขยายบ้านลงไปทางทางหนองน้ำแล้ว <chuckles>
สวนหนูมันบ่เพราะว่าหนูมันเป็นแบบ ลาดลาดอันนี้เพิ่นน่ะ
เขาบ่ให้ปลูกล่ะติพี่นิด
ติ
มันเป็นปลาอเมซอน
ปลูกอิหยังก็ยากมีแต่คนคอมเพลน
เอา
เรา
เอา
เพราะว่าเซฟเซฟเลยหนูก็ชอบอะไรอย่างเงี้ย เออมันเฮียนะ แรคคูนอ่ะมัน ถ้าจะเก็บเอาเม็ดพี่จอยก็ไปเก็บเอาตุนี่หมองหันเลย
เออเดี๋ยวพี่สิเก็บเอาเม็ดมา
เออเก็บเอาไปเบิร์ดได้ก็ได้เพราะว่าหนูว่ามันสูงหมดเลยว่าจะถอน
กำลัง โอ้ยเนี่ยมันก็
แต่ว่ากำลังกินกับไส้กรอกอีสานแซ่บ
เออมันกำลังออกดอกเลยนะ
จอยบักฮุงอยู่ในนี่เด้อไปไปแบ่งกัน
ค่ะ จ้ะ มันได้ทุงบอกลายได้ทีนี้
ฮะ
มันได้
หลายอยู่หลาย โอ้พี่น้องได้บักฮุงเมื่อบ้านหนูนะ
จะข้าวกันด้วยเด็กหน่อยกินเขาวบ่แล้วจังเทื่อ
เออ พวกพี่อยู่นี่แหละ
ใช่คืออย่างนั้นลูกสาวเขาบอก
งามแฮง หอมแฮงเลย
อือ
ก็คือ
หนูบ่ค่อยได้เด็ดนะมันเลยบ่ค่อยได้แตกกินบ่ทันกับปล่อย
โอ้ อ่อนซ้อน เด็ดเสียบได้อยู่แม่นบ่
ได้ได้
เออ
โมโหละ
แล้วทีนี้
เออ
ไม่รู้จักอยู่แม่เขาก็จะมาใช่
เอ้าเธอบ่รู้จักดอก <laughs> เอาเอาเอื้อยสิเอาไปปลูกยังว่าเอาถุงใส่ให้แหน่
เจ้าจะเอาไปปลูกบ่ บอก ว่า มีอะไรที่ไม่มีไปปลูกเลย
เออเอาถุงใส่
อืม
ปาดมันใหญ่ไปนี่มันสิเกิดอยู่บ่นี่
จักลองเบิ่ง
เก็บเอาเม็ดมันคิดว่าเก็บเอาแต่เม็ดนั่งให้เก็บเอาหมดเลย
ดี ที่มันสิละปลูกแค่ได้กินเลย
บ่ต้องรอสิบ่ต้องรอ ก็อ่อนไปบ่ฮู้คือ
โอ้ กะเพราก็งามนะพี่น้อง
นึกว่าอ่อนไปบ่
บ่นั่นล่ะแค่
นะนั่งบอกว่าเก็บให้เบิดเลยแม่บอก
วางใช้ปากโลดยำโลด
นี่ล่ะคนไทยพี่น้องเอ้ย <laughs>
แต่สวดๆเนาะ
มีหยังก็แบ่งกัน
อันนี้ก็ปลูกขาย
เก็บมาก็หาโอ้ยหอยลกไปทอนมันมา
อันใดแล้วแล้วสิเอาออกเลยบ่พี่
อืม
ได้ยินว่าจั่งซั้นแหล้ว นางสิถอนออกเบิด
เอามามันสิกินยากว่าจะสั่ง
นางสิถอนถิ้มเฮ็ดหยังวะเสียดาย
เพิ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่นสิเอาอันรถใหม่เพิ่นลงมา
โอ้ มันเบิด มันเบิดอันนั้นแล้วติ
มันสูงอยู่เด้อต้นมันสูง
โอ้ยมันกำลัง
มันสูงแล้วมัน
มันกำลังเป็นดอกเลยค่ะ
เออเดี๋ยวเขา
มันบ่ให้ผลอีกติ
ต้องทำ
เฮ้ยแต่เขาก็เฮ็ดนา
อืม
เขาก็ไปปลูกมันบ่ฮ้อนเนาะ
อ้าได้ยินว่าอุบลน้ำท่วมเดะจอย บ้านเธอท่วมบ่
รวมเลยค่ะคุณพี่คะปีนี้เข้าอุบลเต็มๆหน้าหนูมั่นหนูข้าวโพดหนูไปเบิด
เออโนรูนั่น <laughs>
บ่ได้อีหยังจักอย่าง ใช่แต่ว่าบ้านบ่ท่วมท่วมแต่นา
โอ้ยดอกอ่อนๆหน่วยน้อยๆ
แฮงแต่เขาเฮ็ดอันนั้นน่ะทีนี้
หน่วยน้อยๆ
ไปลบไปลบแดดก่อนค่ะฮ้อน
เจ้าไว้ใส่หมวกมาสิ
ข้อยลืมยังวะ ข้อยค่ะเอ้ยข้อยคุยอันนั้นแล้วข้อยว่าสิไปเอาหมวกข้อยก็ลืม
ตำแจ่วกะปิมาแล้ว
ก็ย้านแม่ใหญ่นิดขาโดน เอาไปฝากไอ้อ้อย
ก็ได้ไปอีกก็ว่าเป็นน้ำจานมา
ดูพี่น้องเอ้ยได้ดอกอัญชันไปปลูกแล้วบ่เนี่ย สะระแหน่ก็มีนะจ๊ะ หอมเปรย์ก็มี อันนี้ต้นกระชายค่ะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ต้นอะไรเนี่ย กระชายแล้วก็ต้นหอมต้นเตย มีกระถินด้วยนะบ้านนี้ กำลังเริ่มจะกำลังเริ่มโต มะละกอ ต้นมะกรูด ต้นมะนาว โอ้มะนาวเป็นลูกแล้วไหมพี่น้อง อะโวคาโดก็มี มะยมก็มี ละ อันนี้ต้นอะโวคาโดจ้ะ
เพาะตอนใด
เห็นลูกมันบ่
ช่วงเลยเด้เนาะ ตอนหนาวๆอะไรเงี้ย
อะโวคาโด โอ้ยอยากปลูกไว้ในพี่น้องเลย ปลูกไว้ก็บ่รอด ต้นบักหว้าพี่น้องเอ้ย ใหญ่หลาย
น้อยพู้นแหล้ว
ถ้าสิถอนถิ้มเบิดเลยติ
แล้วไปเยี่ยนเข้าไปบอกไม่ยังมีก็ได้สิมาเอา
ว่าสิแล้วก็สิปลูก
สิเฮ็ดหยังบัดนี้
ปลูกพวกผักสลัดอะแหม หน้าหนาวนะ
อ๋อ
แต่ว่าฟลอริดามันก็ร้อนอยู่คือเก่า <laughs> บ่หนาวจักเทื่อ
อือๆ อือ
ถ้าถ้ามีอันโหระพาแต่เด็ก
พี่ได้ไปเฮ็ดงานบ่เดี๋ยวนี้
หือ เอื้อยอยู่บ้าน
เดี๋ยวหนูก็บ่ได้เฮ็ดละเลี้ยงลูกอยู่บ้าน
อือ
ยาก บ่มีคนเบิ่งลูกให้
มามาเลี้ยงนี่สิเลี้ยงให้
อือ
โอ้มาจ้างนี่สิเลี้ยง
มันไปโรงเรียนแล้วเดี๋ยวนี้
นี่อยู่ใกล้ๆนี่บ่โรงเรียน
นี่ตรง เจ ซี ซี ตรงเนี้ยพี่ ตรงก่อน Winn-Dixie อะ
โอ้
โรงเรียนยิวอะ
หม้องนี้เดะโรงเรียนหยังไผนี่
เออ อันนี้มันเป็นโรงเรียนเด็กใหญ่ ล็อบบี้มันเป็นเตรียมอนุบาล
บ่ อ้าว อ๋อ นางอยู่อนุบาลอยู่ติ
แม่น เตรียมอนุบาล บ่ทันได้ขึ้นอนุบาลจ้ะ
อืม
ปีหน้าขึ้นอนุบาล
เป็นลม
<chuckles>
โอ้
คุณนายจอยเริ่มจะเป็นลมแล้ว
โอ๊ย
<chuckles>
มันบ่หนาวจักเทื่อเนาะฟลอริดาก็ได้เด้อ หน้าร้อนมันตายก็มีเดะ โอ๊ะ
โหระพาเก็บผิดเพราะว่ามันไปไปอีตู่
อันนั้นโหระพา
เก็บผิดเฉย
กล้วยบักล็อบบี้มันกินแล้วมันก็โยน มันว่ามันเป็นลิง
นางคือบ่ไปหม้องนี้เขาเปิด เขาเปิด strip mall หม้องนี้ใหม่ เจ้าบ่ไปเปิดร้านอาหารแหน่
อยากไปอยู่แต่ว่ามันบ่มีคนเบิ่งลูกให้
นี่ นางกำลังใหญ่แม่นบ่
อืม มันเลิกลูกเลิกโรงเรียนบ่ายสามแล้วมันก็ผู้ใดสิเบิ่งให้บ่
มีหมองอยู่ติ
หม้องนี้เป็นตาขาย
มีคนเบิ่ง
บ่มีร้านอาหารไทยเลยเด้อเธอ
แม่นอยู่เป็นตาหม้องเนี่ยเป็นตาเปิดอยู่
แม่น
นักท่องเที่ยวก็หลาย
นี่
อยู่ใกล้หม้องคนมีเงินพร้อมก็มี
แม่นบอกมันมีมันมีหมองอยู่บ่ซั่นน่ะ
นี่ซอยเจ้าสิไปเบิ่งจักเทื่อบ่นี่ เออ
เจ้าต้องไปที่นี่มันต้องจองเด้
อิหยังอีก มันคืออิหยัง
มันเป็นสติ๊กหม้อไหมอ๋ออ๋ออ๋อ
เออ
อันใหม่เลยอย่างดี
อืมอันใหม่แล้วเขากำลังสร้างเราสร้างหมู่บ้านอยู่
ใช่มันมีคนจองหมดแล้ว
หน้าเดิม
ก็นี่ตัวอันที่ว่าพี่ตุ๊กเราได้เราสิได้อัน
เออ
เห็นบ่
ซูชิร้านนี้แหละ แต่
สิแม่
อยู่แล้วครับอยู่
ว่าเราบ่เขาบ่ให้เพราะว่ามันร้านใหญ่
แต่ว่าให้
โอ้
เลยได้เที่ยวหมด
เลยได้เกียหม่อนลูกก็ต้อง ลูกก็ไปซอยเรานั่นแหละ
เออเอา
มันอยากออกมาเล่น
สิบ่รบกวนเจ้าโดนเด้อนี่ผู้ผู้แม่ลูกอ่อน
เออจ้าจ้าเดี๋ยว
ขอบคุณหลายๆแหละ
จ้า
อันบักเขือพ่วงนั่นเสียดายมันนั่นแก่กินกินที่นี่
โอ้ยหนูมันหมดมันถิ่มมันหลายโพดมันกินมันขั้น
อันนี้ ใช่ อันนี้เขียวหรือม่วงมันเป็นม่วงหรือว่า
ก็จะเอามาให้
มัน
ปนปนกันหนักหรอกกลายพันธุ์แล้ว
อันนี้มันมันปีกอ่ะ
เออมันกลายพันธุ์ก็อย่างนี้
ตีกัน มันตีกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเขาถ่ายรูปก่อนเขาถ่ายรูป
มันปีกัน
โดนโดนได้พ่อกันเถื่อหนึ่ง
ขอต้นนี้ได้กะเพราม่วง
บ้านก็อยู่ไกล
บ้านอยู่ใกล้ๆกันบ่เห็นหน้าบ่เห็นหนวดกันจักเทื่อ
ขอต้นกะเพราม่วงให้
ตาเอาไปโลด
เอาต้นหน่อย
เอาไปเร็วเพื่อนๆ
อีหยังพี่จอย
กะเพราม่วง
โอ้เจ้าก็มีอยู่บ่แม่นบ่
บ่มีมันมันมันเน่า
พี่ต้อย
นี่เด้เอาไป
มันอันนี้ที่เด็ด
ขอเอา
ยังอีกคุณบ่อึด
เต็มอยู่
ไป
บ่อยาก
เพราะว่าหนูอะ
ที่ว่าล้มน่ะตาย เห็นบอกมันไปเบิดหรอ
บ่
เออเหลือแต่กะเพราธรรมดา
บ่
ที่เต็มนึงเบี้ยน้อยๆนี่
แม่นเบิดซะเนี่ยนั่นนี่นี่เขาให้
อันนี้มันเขียว
เอ้าเขียวใส่
ม่วงมันบ่ได้ใหญ่
มันทันได้ใหญ่ซื่อ
ไปบ้านมันยังไปจังไปเอา
นี่นี่นี่อันนี้กะเพราอันเนี้ยม่วง
เออ
นี่
เอาทุ่งเบิดหรอบ่
พุ่น
หนูสิไปเอาอยู่บ้านเจ้าเด้อคุณนิดเอาไว้อยู่บ้านเจ้าละก่อน ขอบคุณนะคะสำหรับทานผัก
ขอบคุณนะคะขอบคุณเจ้าบ้านค่ะ
ได้ผักเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่
ขอบคุณเจ้าบ้านค่ะเจ้าบ้านนางนะคะวันนี้ใจดีมากๆเลย
คุณเจ้าภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะแบบแม่ดีมาจัดการบ้านกัน
โดนๆได้พอกันทีนึง
ย่างตีนเปิ่มเจ้าคน
เอา
โอ้ยยังบ่ยางตีนเปิ่ม
มา เอออยู่บ้านนี่ยังลุยขี้ตมมันตัวเดี๋ยวนี้
ย่างอยู่แต่ว่าก็บ่ค่อยย่างดีเลยตีนเปิ่มน่ะ สิ่งที่จะ นอกจากเดินทาง
เออ
ตรงนี้
อ๋อเพิ่นพอดีเขาออกมาข้างบ้านค่ะเพื่อนๆค่ะ
เจ้าเฮ็ดเองบ่พี่นิดแต่นะถ้าเจ้าอยากได้เอามาปลูกบ่
เบิ่งเด้อเขาชาร์จแบตเตอรี่นั่งซื้อรถอัน
เทสลา
เทสลาอืม
อืม
อ๋อมันเปลี่ยนเป็นเทสลาแล้ว
อ๋อนี่มีสองอ่าเทสลาของเขาซื้อแตะโดนแล้วเดะล่ะ
หรือว่า
หนูเห็นเรือนหลังนี้หนูก็มีแต่ ว่าเรือนบักเด็กกี้
อืมงามเนาะบ้านหลังนี้เนาะ
ใช่ ไม่อยู่อยู่ดี
อืมหมู่บ้านนี่มีแต่หลังใหญ่ๆ
ใส่ได้ปะ
มา
ได้ฟ้าถวยไปมันไม่ใช่ขี้ดิน
ซื้อแบตมา
อันนี้
จมว่าสิตีแบตแต่ปางหาเนาะจอยเราบ่ได้
มีนิดเศร้าเจ้าน่ะ
<laughs> มีฮอดแบตมีฮอดอัน
แบตอีหยัง เอ้ยหาวเนาะตอนนั้น
หาวคือหยัง
เป็นหาวจอยไปไปซื้อพากันไปซื้อแบตมาตีแบต
จักแล้ว
เอาใส่ได้บ่ล่ะย่าย
ผู้ใช้ก็ยากได้อยู่อีหล่ะ
ข่อยมีเวลา เจ้าบ่มีได้
ได้อยู่แม่นบ่
อืม
ข่อยข่อยมีเวลาเจ้าบ่มีเวลาข่อยเจ้ามีเวลาข่อยบ่มีเวลา
อ่ะ
เฮ้ย
เดี๋ยวลาย่างๆแล้วพวกเรา
ฉันหนุ่มเนาะก็สินอนกลางเว้น
โอเค
คนบ่บ่ฮู้แต่ว่า รู้แต่ว่าบ่แซ่บ
วิดีโอติ
วิดีโอ
<laughs>